สบายดีพี่น้อง สบายดี FC ที่ฮักแพงสู่ผู้สู่คน พบพ้อกับช่องเขยหล่าคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้ตื่นขึ้นมาก็เจอเลยพี่น้อง ฝนตก โอ้ย ฝนตกตั้งแต่คืน ตอนเช้าก็ตก ตอนนี้อากาศอยู่บ้านเฮานี่หนาว หนาวแฮงพี่น้อง ฝนตกมา บรรยากาศก็หนาว มีทั้งฝนทั้งลม แล้วก็คือยามนาพร้อมพี่น้อง คือกับยามนาเลย ยามนาใกล้สิมาฮอดแล้วพี่น้อง ฝนตกปั๊บเลย <laughs> สิว่ายามนามาฮอดแล้วพี่น้อง อากาศมันคือ บรรยากาศมันได้เนาะ มีทั้งฝนทั้งลม โอ้ย สังเกตว่างัวบ่กินฮอดหญ้า หนาว โอ้ มืดฟ้ามืดฝน ช่วงนี้สงสัยสิเป็นพายุเข้าบ่หรือแนวใด 2-3 มื้อแล้วฝนตกแฮง ฝนแต่ว่าแป๊บเดียว บ่เกิน 3 นาที บ่เกิน 2 นาที แต่ว่าตกมาตกแฮง แต่ว่าลมมันดีเนาะ เย็นหนาวเลยพี่น้อง คิดฮอดยามไฮ่ยามนา อากาศแนวนี้ อากาศหนาวฝนตกมาแล้ว ควายก็จะบ่กินฮอดหญ้า กินฮอดเฟือง หนาวเกิน บ่ให้ขึ้นก็บ่ได้ อยากขึ้นแท้ๆ สิไปไส ฮะ สิไปไส เงียบสงบพี่น้อง เงียบสงบเลย บ่มีคน ท่งไฮ่ท่งนาก็ไผก็บ่ลงมาเลยเนาะ หนาว มีแต่นอนอยู่เฮือนอยู่ซานแล้ว ลมฝนแนวนี้ เต็มเลย เจ้าสิเฮ็ดหมูผัด
ทอดหมูกรอบพี่น้อง
ทอดหมูกรอบ อันเฮ็ดอัน
สบายดี
ผัดคะน้านะ คะน้าหรือขะแนงอันนี้
คะน้า
คะน้า เออ คะน้าหมูกรอบ
เห็นนั่นเปื่อยแล้วเอามาคะน้า ก็เลยสิทอดคะน้าหมูกรอบ
สิผัดคะน้าหมูกรอบพี่น้องมื้อนี้ อาหารไทยอีกแล้ว อันนี้ก็น้ำมันหมูอย่างเดียวบ่ หรือน้ำมันพืช
น้ำมันพืช อันนี้ทอด ก่อนที่ทอดต้องเอาหมูมาต้มก่อนนะ
อันนี้ได
ต้มมันสุกแล้วมาทอดแล้วมันสิแบบกรอบนุ่มๆ มันเด้
เออ ข้อยบ่ฮู้เด้ อันนี้สูตรอันนี้นะ เออ เขาต้องต้มให้หมูสุกก่อน
แม่น ถ้าหมูดิบแล้วมันสิเหนียวสิหยาบมันเด้ ถ้าต้มมันสุกแล้วก็เอามาทอด แต่จริงเขาต้องใส่หมูสามชั้น
เจ๊ดำเข้าร้านเสริมสวย
นี่เด้ อันนี้มันก็เป็นสามชั้นอยู่ส่ำนี้ ได้อยู่ส่ำนี้
ทอดกรอบๆ
คิดว่าเขาเจ้าเอาตัวดิบๆเด้ ข้อยเข้าใจนะ เวลาเขาทอดแล้วเฮ็ดหมูสามชั้นเด้ เข้าใจว่าตัวดิบๆแล้วป้อนลงไปแบบว่าน้ำมันหลายๆ มันก็จวกโลด ที่แท้เขาต้มก่อนเนาะ
สิเหนียว ถ้าหมูดิบน่ะมาทอดมันสิเหนียวนะ
เออ เวลาเฮากินแล้วมันติดแข้วบ่
อันนั้นดีแล้ว แล้วมาทอดมันสิกรอบ
กรอบนอกนุ่มในเนาะ คันอันนั้นมันสิเหนียวติดแข้วติดหยังเนาะ
หมูกรอบ
เออ เฮาละบ่จัก
แพงเนี่ย เขาเจ้าขายอยู่ไทยกิโลตั้งหลายร้อย 600-700 บาท หมูกรอบ
หมูกรอบนี่ได๋ โลหนึ่งนะ ป๊าดโธ่
ข้าวปุ้นนี่แซ่บนะนี่
โลละ 600-700 พี่น้อง แต่บ้านเฮานี่บ่มีขายนะ แถวตลาดก็เนาะ บ่มี แบบว่าเขาบ่เฮ็ดเลยนะ มันบ่มีไผกินหรือแนวใดเลย แต่ร้านอาหารยังหายาก แบบว่าผัดคะน้าหมูกรอบนี่ บ้านเฮานี่หายาก
เขาบ่ค่อยนิยม
แม่น เขาเจ้าบ่นิยม
เขาบ่รู้จักแนวกินซ้ำ
เฮ็ดบ่เป็น
คะน้านี่นะ บ้านเฮาก็ยังว่าบ่เคยกินจังซี่ได้กินนอกจาก รู้จักแต่คะน้าหมูกรอบ
แม่น คนก็บ่นิยมกิน ว่าง่ายซะ
ขนาดในตลาดยังหายากคะน้า
ผู้สิขายน่ะเนาะ เพราะว่าคนบ่นิยมกินแล้วก็เขาก็เลยบ่มีไผปลูก ว่าง่ายซะพี่น้องเอ้ย บ่มีไผปลูกขาย แต่ขนาดในเฮือนนี่ก็คันบ่มีบ่เฮ็ดก็บ่เห็นบ่ตอนปลูกไว้นะ เฒ่าถิ่มซื่อๆ
ปลูกถิ่มซื่อๆ ปีที่แล้ว
ปลูกถิ่มซื่อๆ
ปลูกสองหนาน ปานแก่
แก่จนว่าเรียรอ มัน คันว่าเอามาลวกกินกับแจ่วก็มันบ่เคย
มีแต่เขาบอกอยู่ว่าเอามากินกับอย่างอื่นก็ได้ เอามาห่อหนังปลาก็ได้ แต่กินดิบอะมันเหม็นคิวเด้ เหม็นคิว เขาเอิ้นเหม็นเขียวอะ
มันอยากคือว่ามันมียางเนาะ ต้นอันนี้นะ กิน
บ้านเฮาก็
บ่กิน บ่นิยม หมู่บ้านหนึ่งบ่มีไผปลูกซ้ำนะ ขนาดตลาดปากซ่องว่าตลาดใหญ่แล้วก็ โอ้ ไปถามหาคะน้านี่ โอ้ บ่มีนะ
แต่ว่าตามที่เคยเห็นนี่ก็สิมีแต่คะน้าหมูกรอบ
แม่น
แล้วก็ราดหน้าที่เขาใส่คะน้า
ผู้อันคะน้ามีส่วนร่วมนะเนาะ
แต่บ้านเฮาราดหน้าบ่มีร้านใดขายเลย
บ่มี
เข้าในเมืองยังบ่มี
ราดหน้าทางเฮามันบ่คือทางนั้นเด้ คันว่าราดหน้าอยู่แต่บ่คือ
เคยสั่งแล้วไปร้านอาหาร ถามว่ามีราดหน้าบ่ เขาเจ้ามี ก็เลยว่าสั่งมา พอสั่งมาแล้วเพราะว่าบ่คืออย่างที่คิด
บ่คือราดหน้าทางนั้นเลย
เออ มันบ่แม่นราดหน้าเส้นเด้ ราดหน้าผัดหมู ราดกับข้าว
คล้ายๆ
ราดหน้า
คล้ายๆกะเพราราดหน้าเนาะ
เออ
มันบ่แม่นราดหน้าแบบทางไทย มันเป็นกะเพราราดหน้า
ในคิดในใจคือว่ามันเป็นเส้น
เออ เป็นเส้น มีคะน้า มีตอนหมู อันนี้
อันนี้ว่าคะน้าแบบเป็นผัดหมูใส่ราดข้าวมางง
เออผัดหมูราดข้าว
ก็เลยบ่สั่งกินจักเทื่อ
ต้องเห็นในโปรไฟล์ก่อนว่ามันมีเส้นจั่งสั่งบัดนี้
แต่ว่าบ่เคยเห็นนะ
บ่มีบ่มี
แบบ ราดหน้าเส้น
ร้านหน้าทางเราน่ะมันบ่คือทางนั้น
บ่มี
แต่แซ่บเด้อราดหน้า
โอ้มื้อนี้ทั้งหนาวทั้งลม ฝนก็ตก
ขนาดเลยบ้านเราตอนนี้ ลมก็แรงฝนก็ตก
มื้อนี้ลมแรงอีแรงอีหลี
หนาวเป็นหนาว แรงมื้อนี้ไปไสก็โอ้ยลมแนวนี้ลำบาก
แต่ว่าทางพุ่นน่ะมืดฝนอยู่นะ
ทางผู้มืดพ้นน่ะมันน่าสิ ทางฝั่งอัน ไทยพู้นแหละไประดับพู้นน่ะ
ทางเขาบอกว่าหลายพื้นที่อยู่ไทยฝนตก
ทางไทยน่ะ ดำปื้อๆเลย ทอดเบิ่งส่ำใดจั่งสิพอนี่อันกิน้อย
อ๋อ แท้จริงเขาแบบว่าหมูกรอบเขาต้องเอาเป็นกรอบๆนะเนี่ย กรอบๆแต่ว่านี่ก็
คือว่า
อันนี้ก็พอละ
เห็น ของเรานี่บ่ต้องเอาปานนั้นก็ได้เนาะเพราะว่ามันสุกแล้ว แต่เห็นเขาเจ้าเอามาเฮ็ดนะจนมันดำพู้นเดะเนาะหมูน่ะเขาทอดน่ะ
ทอดกรอบๆแบบ ฟูๆกรอบ
แบบว่าเขาใส่น้ำมันหลายเขาว่า
ๆทอด
ให้มันทั่วหมดเลย
อืม
เวลาทอดนะมันจั่งสุกมันจั่งงาม
ทอดไฟแห้งนำแหน่ไฟก็บ่แห้ง
แม่น มันต้องทิ่มลงไปเลยให้มันจั๊วดโลด ประมาณ5 นาทีแล้วแม่นบ่เอาขึ้นมาโลด คะน้าหมูกรอบพี่น้องมื้อนี้ บ่าวหมีเพิ่น สิผัดเนาะเราน่ะโอ้ยผัดบ่เป็น เคยไปอยู่ร้านอาหารอยู่ตอนอยู่ก็เฮ็ดเป็นอยู่อิหยังก็ได้ บัด หนีแต่หั้นแล้วก็ มันบ่ได้เฮ็ดเฮ็ดแต่อาหารลาวบัดนี้ ตอนแรกลงไปอยู่กรุงเทพนะไปอยู่ร้านอาหารอยู่รามอินทรากม.7เทื่อแรกของชีวิตได้ลงไปอยู่ อยู่ได้6 เดือนเป็นผู้ช่วยกุ๊ก ไปตอนแรกเขาบอกไปเอาขะแหนงคะน้า โอ้ยจักตัวใดเป็นตัวใด ผักก็หลายอย่างโอ้ยว่ะ บัดพออยู่ไป3-4มื้อเราก็จำได้ เฮ็ดก็เป็น
ประเภทผัดเนี่ยมันคล้ายๆกันเบิดแต่แบบผัดกะเพราผัดอานั่นนี่
นั่นแล้ว
เนาะมันใส่เครื่องปรุงมันตัวเดียวกัน
เครื่องปรุงมันเครื่องปรุงตัวเดียวกัน
ใส่ซอสใส่ซีอิ๊วใส่ รสดีใส่แค่นี้แหละเนาะพริกกระเทียมจั่งซี้
แต่สิมักเฮ็ดกินนะเวลาอยู่ร้านอาหารน่ะต้มยำน้ำข้น มักขนาดใส่น้ำจืดเด้เนาะต้มยำน้ำข้น
อืม
แซ่บคือว่า
ต้มยำมันก็รสชาติ อันเดียวนะ
แม่น ต้มยำก็มี ต้มยำน้ำข้น แล้วก็ต้มยำน้ำใสเนาะ แต่กี้เฮ็ดเป็น คู่มื้อนี้เครื่องบ่ครบ คันเว้าเรื่องต้มยำนี่อยู่บ้านเฮานี่
บ้านเฮาก็บ่ค่อยนิยมกิน
แม่น
ซุมื้อนี่แหละ ผัดน่ะก็ยังได้กิน ตั้งแต่ยังน้อยนะ เกิดมาบ่เคยได้กินเลยเด้
บ่ฮู้ซ้ำว่ามันมีแนวกินแนวนี้
ขนาดข้าวเจ้ายังบ่ค่อยได้กิน
ยังหายากเนาะ
นั่นก็เริ่มไปกรุงเทพฯมาแล้วก็เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ กินผัดกะเพรา สมัยตะกี้แล้วเริ่มสิมีผัดกะเพรา ก็หลังๆมานี่แหละ ร้านอาหารก็
แม่น เริ่มหลายเนาะ ทางเฮาก็ เว้าเริ่มมันนะ ก็แถวตัวเมืองนี่ก็ถือว่าเริ่มร้านอาหารหลาย แต่กี้ โอ้ แต่ยังน้อยไปเมืองไปปากช่อง คือว่าบ่เห็นว่ามีร้านอาหารเด้
ร้านอาหารก็อาหารตามสั่งนี่ก็หลักๆ อันมีแต่กะเพราหั่นแหละ
แม่น
อย่างอื่นก็บ่ค่อยปานใดดอก
กะเพราเขาสิถนัดที่สุด
แต่เขานิยมกิน
แม่น คนก็นิยมกินดี แต่แถวบ้านเฮามันง่าย แล้วมันอาจสิถูกกว่าหมู่หรือจั่งใดแหละ
บ้านเฮาแต่กี้ก็กะเพราก็บ่เคยกินเด้
บ่เคย
ขนาดใบกะเพราก็ยังบ่กิน เขาบ่กินกัน มันขิว มันเหม็น
ขิว <laughs> แม่น
มีแต่เอาไปใส่คอกไก่
แม่น ใส่ไร่ไฮ่
มันเกิดตามธรรมชาตินะ
แถวอันท่งไฮ่เถียงนาแถวเดิ่นเนาะ ปกติแถวเดิ่น
เขาเอิ้นผักอีตู่ไทย
ผักอีตู่ไทยบ้านเฮาเอิ้น
เขาก็ปลูกกินอยู่
ปลูก แต่กี้นะคือว่าบ่มีประโยชน์เลยได้พี่น้อง อันผักอีตู่ไทยหรือว่าผักกะเพรานี่ สิมีประโยชน์แต่ผักอีตู่ลาวเฮาแหละ ใบแมงลัก ไว้สิแกงเห็ด อันผักอีตู่ไทยนี่บ่มีประโยชน์ แต่เขาเจ้าว่ากินอยู่ดับคาว ลางคนก็ดับคาวแบบว่า กินจ้ำปลาจ้ำอิหยังนี่นะ ดับคาว แต่ส่วนน้อยนะ แต่คู่มื้อนี้กินไผก็ปลูกผัดกะเพราและส่วนหลาย ชิ้นยังงามเลย
ก็สิบ่กรอบปานใดอันนี้ ธรรมดา
ส่ำนี้แล้วมันยังแซ่บ หมูนุ่ม ลาเลยพี่น้อง ขอบใจสุผู้สุคนที่เข้ามาเบิ่ง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องเขยหล่า พ้อกันใหม่คลิปหน้า สบายดี